สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ3/2เรามีนัดกันค่ะกิจกรรมคำศัพท์วันละหนึ่งคำเริ่มจากแถว ไหนก่อน แถวผู้ชายก่อน ตามเสียงเรียกร้องชินกรค่ะ
HAND hammer.
โอเค
PEN pen ปากกา
โอ้ very good พิชยภูมิ
ROPAN N can กระทะ Can นะฮะ
PAN pan กระทะธรรมรงค์
FROG ฟอกกบ
FR
FROG ฟอกกบ
โอเค
DOG dog เสือ
อะไรนะคะ
DOG dog เสือ
DOG dog สุนัข
MOON moon ดวงจันทร์
โอเค very
RAT แรดหนู
RAT rat หนู
HANT
อะไรนะคะ
HAN แม่ไก่
HEN hen แม่ไก่
BAT bat ค้างคาว
BAT bat ค้างคาว
VAN van รถตู้
อ๋อ very good ต่อไปนะคะ แถวกลางค่ะ เริ่มจากอนัทกรก่อนเลย เลือกเอาเลยตอนนี้
NNTN มด
อะไรนะคะ
NTN มด
อ๋อ ANT ant มด โอเค รัตนมนค่ะ
BAG bag กระเป๋า
BAG bag กระเป๋า อรัญญา
RED red แดง
RED red สีแดง ของเธอ พันธนัท
NAM man ผู้ชาย
MAN man ผู้ชาย
MAN man ผู้ชาย
โอเค
CAN กระป๋อง
CAN can กระป๋องออนอุมาค่ะ
SUN sun ดวงอาทิตย์
SUN sun ดวงอาทิตย์
จะว่าได้พวกเรา ONT วัน
RONE วันหนึ่ง
แฟน
ดัสกร
FAN fan พัดลม
ต่อไป
TEN ten 10ครับ RED red สีแดงครับ
โอเค ชนะค่ะ อะไรนะ อ๋อ DOO ดอประตู ธนา อะไรนะคะ
CAT can กระป๋อง
CAN can กระป๋อง
CAN can กระป๋อง
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ แถวสุดท้าย แถวผู้หญิงสวยๆค่ะ ปาริดา
BOOK book หนังสือ
BOOK book หนังสือพี่รมฤดีค่ะ
HEN hen แม่ไก่
HEN hen แม่ไก่ นิชนันค่ะ
BEE bee ผึ้ง
BEE bee ผึ้ง
RAT แรดหนู
โอเค RAT rat หนูกัญญารัตน์ค่ะ
FAN แฟนพัดลม
FAN แฟนพัดมนสิชาค่ะ
ARM arm แขน
โอเคค่ะสตา สุตายุค่ะ
BOOK book หนังสือ
สุภกรค่ะ
CR car รถยนต์
CAR car รถยนต์
CAT cat แมว
CAT cat แมว
TEN ten สิบ
TEN ten 10